คุณเชื่อไหมครับว่าการที่แฟนเก่าเนี่ยจะกลับมาคบกับเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสัญญาณที่มันสามารถบ่งบอกได้อยู่นะว่าเฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้คือแฟนเก่าคนนี้กำลังพยายามจะง้อเราอยู่แต่หลายคนครับที่เข้ามาปรึกษาผมแบบส่วนตัวเนี่ยเขาก็มักจะไม่รู้ครับว่าเฮ้ยการที่แฟนเก่าทำพฤติกรรมแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันคะเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาแบบทักมาหาเราเฉยๆเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมเลยจะมาบอกครับว่าวิธีการที่เราจะสามารถเช็คได้ว่าแฟนเก่าเราคนนี้กำลังจะกลับมาหาเราเนี่ยมันมีวิธีการเช็คยังไงบ้างแล้วเราสามารถดูพฤติกรรมยังไงได้บ้างเพราะผมเชื่อครับว่าบางคนที่เลิกกับแฟนมาคุณอาจจะเลิกมาไม่นานคุณอาจจะกำลังรอคอยเขาอยู่หรือคุณอาจกำลังจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ที่ว่าเขาเหมือนพยายามจะง้อคุณแต่คุณยังหาคำตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามาดูกันเลยครับว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่สามารถบ่งบอกได้ว่าเขากำลังพยายามง้อคุณแบบอ้อมๆมาเริ่มมาเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือเขายัง move on ไม่ได้ครับคนที่จะมีโอกาสกลับมาคบกันมากที่สุดคือคนที่ move on ไม่ได้ถ้าหากว่าแฟนเก่าคุณยังเศร้าถึงคุณอยู่อันเนี้ยแปลว่าเขายังรักคุณอยู่และยัง move on จากคุณไม่ได้แต่สำหรับคนบางคนที่ชอบมาปรึกษาผมว่าเฮ้ยเขาไม่รักเราแล้วเนี่ยเขาจะมีทางกลับมาคบเราไหมผมบอกเลยว่าคนที่ไม่รักแล้วต่อให้มีตัวช่วยขนาดไหนโอกาสที่กลับมาคบกันเนี่ยมันก็มียากมากแต่คนที่ยังรักอยู่เนี่ยต่อให้เลิกกันแย่แค่ไหนโอกาสกลับมาคบกันมันก็มีสูงกว่าคนที่ไม่รักแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้นี่คือแปลว่าเขามีโอกาสที่เขาจะกลับมาคบกับคุณได้สูงมากๆครับอันนี้ผมแถมให้เป็นโบนัสแล้วกันนะว่ามันมีวิธีการที่คุณจะสามารถเช็คโดยตรงได้ด้วยก็คือถ้าหากว่าคุณนัดเจอเขาหรือว่าคุยกับเขาและเขาไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณหรือมาเจอกับคุณนั่นก็อาจจะแปลว่าเขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ก็เลยต้องพยายามหลีกเลี่ยงการเจอคุณอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณสามารถเช็คได้เหมือนกันต่อมาสัญญาณที่สองครับก็คือเขายังคงติดต่อกับเพื่อนหรือครอบครัวของคุณอยู่การที่เขาได้ไปเจอเพื่อนหรือครอบครัวคุณเนี่ยมันทำให้เขามีโอกาสได้รู้ว่าความเคลื่อนไหวของคุณเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าในอีกนัยหนึ่งก็คือเขาจะมีโอกาสได้เจอคุณจากการที่เขาเนี่ยเข้ามาตีสนิทกับเพื่อนหรือครอบครัวคุณบ่อยๆหรือในอีกมุมหนึ่งก็คือเขาอาจจะอยากจีบเพื่อนกับครอบครัวคุณก็ได้คำว่าจีบนี่ไม่หมายความว่าจีบแบบนั้นนะแต่มันหมายความว่าเอาง่ายๆว่าพยายามจะซื้อใจเพื่อให้เพื่อนหรือครอบครัวคุณเนี่ยชอบเขารักเขาและเห็นอกเห็นใจเขาจากการที่เขาเลิกกับคุณมาแล้วพอเขาได้คะแนนตรงนั้นมากพอเนี่ยเวลาเขากลับมาง้อคุณจริงจังหรืออะไรเงี้ยโอกาสที่เพื่อนของคุณหรือครอบครัวของคุณจะช่วยเขาเนี่ยมันก็มีสูงขึ้นซึ่งนั่นจะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาคืนดีกับคุณได้ง่ายมากขึ้นถ้าหากว่าคุณกำลังเจอสัญญาณแบบข้อที่สองนี้อยู่อันเนี้ยคุณก็เริ่ม make sure ได้อีก step นึงแล้วว่าเขาอยากจะกลับมาคบกับคุณอีกครั้งหนึ่งต่อมาสัญญาณที่สามครับก็คือเขาพยายามทักหาคุณบ่อยๆครับคนเราไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดกับการที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งก็คือการที่เราทักหาเขาบ่อยๆถ้าหากว่ามีช่วงช่วงหนึ่งที่จู่ๆแฟนเก่าคุณทักมาหาคุณบ่อยๆอันเนี้ยแปลว่ามันมีโอกาสที่เขาจะพยายามกลับมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมและในบางทีการที่เขาพยายามกลับเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยมันถือว่าเป็นการเช็คอย่างนึงด้วยครับว่าการที่เขาจะกลับมาคบกับคุณเนี่ยมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนจากการที่คุณเนี่ยมีการปฏิบัติโต้ตอบกับเขากลับไปอย่างไรเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เขาสามารถเช็คโอกาสในการกลับมาคบกับเราของเขาได้เช่นเดียวกันต่อมาสัญญาณข้อที่สี่ครับก็คือ เขาพูดถึงช่วงเวลาตอนที่คุณและเขาคบกันให้คุณฟังบ่อยๆ การที่เขาทำแบบนี้ครับ คือเขาค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าเขาอยากจะกลับมาคบกับคุณ แต่เขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าแล้วคุณอยากจะกลับไปคบกับเขาไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพอจะทำได้เพื่อ make sure เรื่องนี้คืออะไร คือการที่ลองพูดถึงเรื่องเก่าๆ ที่เขาคิดถึง และมันเป็นช่วงเวลาดีๆ และเขาอยากจะลองดูว่าคุณรู้สึกในทิศทางเดียวกับเขาไหม หรือบางทีเขาอาจจะส่งรูปเก่าๆมาให้เรา ส่งคลิปเก่าๆมาให้เรา เพื่อบางทีสิ่งพวกนี้มันทำให้เราเกิดความลังเลในใจ และอยากจะกลับไปคบกับเขาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่ามาถึงสัญญาณข้อที่สี่เนี่ยนั่นแปลว่ามันมีความชัดเจนมากระดับหนึ่งแล้วนะว่าเฮ้ยเขาตั้งใจจะกลับมาจริงๆ ต่อมาข้อที่ห้าครับคือเขาพยายามจะหาเวลามาเจอคุณครับ ช่วงแรกๆอาจจะเป็นการหาข้ออ้าง หาเหตุผลดีๆมาเจอ เช่นแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมีนัดคุยงานเอ้ยเดี๋ยวเอาของมาให้เอ้ยเดี๋ยวฝากของให้แม่เดี๋ยวอะไรมากมายไปหมด พอคุณเริ่มยอมให้มาเจอบ่อยครั้ง สักพักหนึ่งเริ่มมาเจอเล่นๆ เบื่อๆเหงาๆไม่มีอะไรทำอยากเจอ อันนี้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อที่ว่าการที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน มันอาจจะทำให้ความรู้สึกต่างๆ มันดีขึ้น ความรู้สึกเดิมๆมันกลับมา และมันเกิดความเคยชิน เอาง่ายๆว่าทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมดเนี้ยห้าข้อเนี้ยมันคือเป็นการเหมือนกับการจีบใหม่อะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอห้าข้อนี้แบบทุกข้อเลย นั่นแปลว่าไอเนี้ยตั้งใจจะกลับมาคบกับคุณแน่ๆ แต่ถ้าหากว่าคุณเจอบางข้อแบบข้อเดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะพิสูจน์อะไรมากมายไม่ได้ การที่คุณจะพิสูจน์ได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องเจออย่างน้อยนะสักประมาณ สามถึงสี่ ข้อ มันถึงพอจะพิสูจน์ได้ว่าคนคนนี้เขาอยากกลับมาคบกับคุณหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าบางคนก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไปคบกับแฟนเก่า แต่บางคนก็รอคอยแล้วก็อยากที่จะคบกับแฟนเก่าเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้ครับมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจเนาะ แต่สำหรับบางคนผมเชื่อครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรายังรักเขาอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นความลังเลมันเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าคุณไม่สามารถตัดสินใจได้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ คุณสามารถทักมาปรึกษาผมได้ที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผมเชื่อครับว่าถ้าหากว่าคุณได้รับการปรึกษาจากผมไป การตัดสินใจของคุณมันจะง่ายและถูกต้องมากขึ้นมากเลยครับ ผม Chong Charis ครับ